สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจและสาธุกับทุกๆกำลังใจ ที่มีให้กันและกันเรื่อยมา ถ้าเก๋ไม่ได้ตอบข้อความก็สาธุกับทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาข้อความที่น่ารักน่ารักกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ใครกันหน้าที่แอบรักคุณนะคะ มาดูที่พลังงานของเขาคนนั้น อืม เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคยเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดี มาดูใครกันนะที่ อยาก เอ่อ ใครกันนะที่แอบรักคุณแล้วก็อยากเข้ามา เปิดเผยตัวตนของเขา และใครที่ไม่ยอมปล่อยคุณให้หลุดมือก็ได้นะคะ ข้อความ โอ้ สิบถ้วยเลยนะคะ ธาตุน้ำพิจิกเมนกรกฎนะคะ บ่งบอกว่าความสุขความเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุขช่วงนี้คุณมีความสุขมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือเขาคนนั้นนะคะแอบรักคุณแบบว่าอยากได้คุณเป็น อยู่กินกันแบบสามีภรรยา อืม ใบแรกก็ดีแล้วนะคะ สุดยอดแล้วนะคะ สี่เหรียญ ธาตุดินพฤษภกันมังกร อืม มาดูซิว่าเขายัง กอดรัดยังเกิดอาการเด็กถือไม้เท้า ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนู ธาตุลมพิจิกมินกรกฎ อืม ธาตุตุลกุมมิถุน อืม ดาบนะคะ อืม The Chariot สองถ้วย โอ้ คนที่นิ่งเงียบกันไปหรือเปล่าคะ คนที่แบบว่ารักคุณแบบว่ายังไม่ยังยังไม่ยอม ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือยังยัง ยังรักคุณจนล้นใจนะคะ คุณกับเขารักกันแล้วคือบางพลังงานก็เคยอยู่กินด้วยกันเป็นสามีภรรยา มีลูกด้วยกันแล้วนะคะ คนนั้นล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงนี้คุณกับเขาจะนิ่ง แล้วก็เขาเดินทาง คุณกับเขาจะแตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะอยากจะเดินทางมาหาคุณหรือเขางานเขาไม่ค่อยจะอยู่ติด คุณเป็นเดนเพสของเขาแล้วนะคะ อืม หนึ่งเหรียญ โอ้ เดินทางจะมีคนเดินทางมามอบเอ่อ สิ่งของมีค่าให้คุณนะคะ มอบเอ่อเงินก้อนให้คุณ คุณจะได้ของมีค่ากับเขานะคะ เขารักคุณนะคะ ไพ่แต่งงานออกมา ความรักโดดเด่น ไพ่แต่งงานออกมาสามใบอีกแล้วนะคะ สิบถ้วยขยายด้วยสองถ้วย ความรักโดดเด่น เดเอ็มเพสออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ เอ่อ บ่งบอกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปทิศทางที่ดีนะคะ มีใครบางคน The Chariot ทำงานราชการเขาค่อนข้างเกียจเดินทางไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้นะคะ คิดถึงคุณทีไรมีไฟมากนะคะหนึ่งไม้เท้าเด็กถือไม้เท้า เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือเงียบเงียบกันไปนะคะ พลังงานวันนี้ไพ่เขาเล่าเรื่องคุณเป็น The Empress ของเขาแล้วนะคะ คุณเป็นราชินี เป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบจิตใจดีมีเมตตารักคุณนะคะ เขาได้หนึ่งเหรียญใต้สำรับ ราชินีเหรียญบ่งบอกเขาค่อนข้างเขาคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าคุณนะคะ ด้านความรัก แต่เขารักคุณนั่นแหละค่ะ เขานิ่งเงียบ อยู่ในพื้นที่ของตนเอง ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไป แต่กอดรัดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เนี่ย สิบถ้วยขยายด้วย ความรักโดดเด่นนะคะ เขาคิดเดี๋ยวนี้นะตอนนี้นะคะ ความรู้สึกเขานะคะ เขาจะทำอะไรยังไงให้คุณอ่ะ อืม เอาเป็นว่าไพ่วันนี้พลังงานมีคนอยากเดินทางมามามอบหรือคนที่แอบรักคุณแอบชอบคุณหรือคุณเคย เอ่อเคยคบหาดูใจกันแต่เขานิ่งเงียบไปนะคะ เขายังยังไม่ไม่ปล่อยวางคุณนะคะ เขายังกอดรัดเกิดอาการหึงหวงเกิดอาการแบบว่าเสียดายคุณนะคะนะคะ เสียดายช่วงที่ผ่านมาแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะอยากได้คุณเหลือเกินเพราะคุณเป็น The Empress คุณคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ใช่สำหรับเขานะคะเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นของเขานะคะที่ผ่านมาอาจความสัมพันธ์ลับๆล่อๆเป็นห้าดาบคือไม่ไม่ชัดเจน อืม ยังขัดแย้งกับตนเองขัดแย้งกับความรู้สึกของตนเอง อืมขัดแย้งกับความแบบว่าจะเอายังไงดีจะเดินหน้าต่อหรือถอยหลังที่เขาเงียบๆไปนะคะแต่เขาจะเดินทางมาเห็นไหมคะ The Chariot คุณเป็นรักทางไกล เนี่ย The Chariot ขยายด้วยหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญบ่งบอกว่า คุณจะได้ของมีค่าการงานการเงินเขามั่นคงแล้วนะคะ อืม เอ่อทำงานราชการค่อนข้างจะ เอ่อ เอาชัยชนะถ้าสมมติว่าเขาอยากได้อะไรเขาก็ได้นะคะเขาต้องแบบว่าชีวิตเขาต้องมีแต่ความชัยชนะเรื่องงานก็ได้นะคะเรื่องงานหรือเรื่อง เอ่อเขามี เขาทำงานจนเขามีรากฐานพื้นฐานการเงินมั่นคงแล้วนะคะมือใหญ่ๆจักรวาลไม่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะวันนี้นะคะคนที่จะเข้ามานะคะ ไพ่อาจจะได้แต่มั่นหมายแต่งงานได้นะคะ เพราะว่าสิบถ้วยขยายด้วยสองถ้วย แล้วก็ราชินีเหรียญ แล้วก็ The Empress แล้วก็เนี่ย มีคนแบบว่าลุ่มหลงเสน่ห์คุณมากนะคะ คิดถึงทีไรคุณทีไรมีไฟ ทำไมคุณมีเสน่ห์ดึงดูด มีพลังดึงดูดต่อเขามากขนาดนี้นะคะ อืม คุณกับเขาจะแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าม้าสีดำกับสีขาว ไม่ว่าจะแตกต่างด้วย สถานะหรือแตกต่างด้วยอายุ อืม แต่เขาก็รักคุณแบบมั่นคงนะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น The Empress เขาคิดว่าคุณ เขาก็กล้ากลัวๆ เป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกของเขานั่นแหละ ความรู้สึกของเขาแบบว่าขัดแย้งกัน ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะคุณดูดีมากนะคะ เขาเห็นคุณเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจเขาแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะ มีคนผ่านเข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา แต่ก็ไม่เหมือนกับคุณ เพราะว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น คือเขาจะเลือกคุณว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วก็พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณนะคะ วันนี้นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบนิ่งอยากทบทวนดูความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณนะคะ ณ เดี๋ยวนี้นะวันนี้ตอนนี้นะคะ เขาคิดเขาทบทวนแล้วนะคะ คิดถึงคุณทีไรอยากเดินทางใจเขาอยู่อยู่อยู่กับคุณแล้วนะคะ เนี่ย The Chariot เขามองคุณดีนะคะ เขาเห็นคุณเป็น The Empress เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าอบอุ่น เป็นพ่อเป็นแม่รักครอบครัวเกิดมามีบุญ รักสรรพสัตว์ก็ได้นะคะ อยู่แบบอยู่ยังไงก็หล่อก็สวยวันนี้นะคะ มีมีมีพื้นที่ของตนเอง เขานับถือใจคุณก็ได้นะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่เก่งที่แกร่ง แบบแต่อ่อนโยนในจิตใจอย่างนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่แบบดีที่สุดนะคะ เขาคิดว่าจะทำยังไงให้แบบว่าเหมาะสมกับคุณทำยังไงจะได้แบบว่า ได้คุณมาเป็นคู่ชีวิต ได้คุณอยู่กินด้วยกันคงจะมีความสุขเป็นพื้นที่ที่แบบคง คุณคงรักเขาดูแลเขาอย่างดีนั่นแหละค่ะ The Chariot ค่อนข้างจะชอบ ชอบแบบว่า อยากได้อะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำ จนเขามีฐานะมั่นคงในด้านการเงินแล้วนะคะ เนี่ย หนึ่งเหรียญมือใหญ่ๆจักรวาลยื่นมาแล้วนะคะ ฐานะการเงินมั่นคง คุณจะละได้เงินก้อน จากสิ่งที่คุณลงมือลงแรงไปหรือเขาคนนี้ล่ะค่ะ คนคนที่แบบว่า รักคุณไม่ยอมปล่อยคุณไม่ยอมปล่อยวางคุณนะคะ ไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ สี่เหรียญบ่งบอกให้เห็นเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาจะมาเปย์คุณหรืออาจจะแบบมีสองสามคนก็ได้นะคะ ถ้าคุณมีคนคบคุณที่เงียบไปนั่นแหละค่ะ เขาคนนั้นแหละค่ะ จะเดินทางมา ติดต่อมา ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละบุคคลนะคะ บางคนก็เร็ว บางคนก็ไม่ ก็ประมาณกลางนะคะ อืม แต่มีบางพลังงานอยากจะ ติดต่อคุณมานะคะ เพราะว่า อยู่แบบเอ่อ อยู่แบบอืม นิ่งๆเฉยๆแต่ว่าจิตใจเขาร้อนรุ่มคือเหยียบทั้งเอ่อ สองสองเท้าแล้วก็มือกอดรัดแล้วก็บนหัวก็คิดถึงแต่คุณแล้วก็มือสองมือก็กอดคุณหัวใจคุณอยู่ไว้แล้วก็เนี่ยไม่ยอมให้ใคร ไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือพลังงาน นะมีคนมามาจะมาง้อขอคืนดีนะคะไม่ว่าคุณจะนิ่งกันไปแบบสาเหตุอะไรที่แบบว่า เงียบกันไปเฉยๆก็ได้นะคะ คือคุณก็ไม่รู้ว่าเลิกกันหรือไม่เลิกอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือคุณเคยมีลูกด้วยกันอยู่กินด้วยกันแบบครอบครัวแล้วนะคะนั่นแหละค่ะมีบางพลังงานบางพลังงานถ้าคุณมีบุญสัมพันธ์กันถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะยังไงก็ได้กลับมาหากันถ้าคุณถ้าคุณแบบว่ามีหนี้ต้องชดใช้กันนะคะคุณก็หมดเวลาคุณก็ต้องแยกย้ายจากกันไปเรียนรู้เติบโตจิตวิญญาณของคุณนะคะไป อืม คิดถึงคุณมากนะคะช่วงนี้นะคะบางพลังงานนะคะ ความรักโดดเด่นนะคะเขารักคุณจนล้นใจนะคะอยากยื่นถ้วยอยากยื่นมอบเงินสักก้อนอยากให้เงินแบบว่าของมีค่าบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะเงินเงินก้อนนะคะ คุณอาจจะแบบเคยแต่งงานกันหรืออยู่กินด้วยกันบางพลังงานนะคะวันนี้นะคะสองสามพลังงาน ถ้าพลังงานของคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนก็รับเอานะคะถ้าไม่ใช่ก็ฟังได้นะคะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วช่องของเรา เอ่อ หรืออาจจะคนที่เงียบไปถ้าสมมติว่าคุณแบบว่าคบหาดูใจกันแบบเงียบกันไปเฉยๆนั่นแหละค่ะเขาจะอยากจะติดต่อมาแล้วเขาก็อยากจะวางแผนแต่งงานกับคุณมีลูกด้วยกันกับคุณก็ได้นะคะนั่นแหละค่ะความรู้สึกของเขานะขาดคุณไม่ได้นะคะเขายังกอดรัดแต่แบบอยู่ในพื้นที่ของตนเองก็จริงแต่จะมีบางพลังงานมาง้อขอคืนดีนะคะจะเดินตามคุณคุณอยู่ได้แล้วนะคะคุณเดินหนีในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะคุณแบบว่าอยากมุกออนอยากจบ คุณได้เดิน เขาถึงไม่กล้าไงค่ะเขารอคอยสัญญาณจากคุณเขารอคอยว่าคุณมีใครใหม่หรือยังเขาไม่กล้าเข้ามาเขาคิดว่าคุณเป็น The Empress แล้วนะคะมีแต่คนอยากได้คุณก็ได้นะคะเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นพื้นที่ที่อบอุ่นนะคะมีแต่คนอยากได้นะคะมีมีเสน่ห์อยู่ในตัวดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณจะเลือกเขาเหรอเขาคิดว่านะคะความรู้สึกของเขาเขาเลยนิ่งแล้วก็ช่วงที่นิ่งนะคะ แอบ ส่องคุณหลายๆช่องทางก็ได้นะคะทางโซเชียลหรือคนอยู่ใกล้กันก็ส่องคุณมากนะคะ นะ The Tower <coughs> ถ้าสมมุติว่าคุณเงียบกันไปแบบ ขาดการติดต่อกันไปแบบเฉยๆนะคะ นั่นแหละค่ะ The Tower จะกลับมาเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ มีคนมีคนมาอยากมาง้อขอคืนดี แบบ แบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะมีสิ่งอะไร หรือถ้าสมมติว่าคุณเคยอยู่กินด้วยกัน มีลูกด้วยกันนั่นแหละค่ะ เขาคนนั้นก็จะกลับมาหรือคุณคบหาดูใจกัน ความสัมพันธ์ที่แบบนิ่งเงียบกันไปนะคะ คบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ สามพลังงานวันนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าจะมาแบบกระทันหันเลยนะคะ ชิงถือด้วยตัวตนของเขาคุณเขาเป็น อืม จะพูดยังไง เพื่อนๆพี่ๆคงคงรู้นะนะ ชิงเข้าชิงแบบว่าชิงถือดาบ ชิงถือดาบคือความเป็นตัวตนของเขามีเขา เขามีตัวตนของเขาสูงมากนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ค่อยจะโรแมนติกนะคะ แต่ถ้าเขามาดเขาอย่างนี้เองนะคะ แต่ลึกๆเขาในใจเขาก็รักคุณนะคะ เขาเลือกคุณแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบ หลงตนเองนะคะ เอาง่ายๆ ไม่ไม่ได้ว่าเขานะคะเนาะ คือว่าแค่แบบภาษาบ้านเรานะคะเนาะ หลงตนเอง แล้วก็เขาคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่า เขามีการงานที่ดี การเงินมั่นคง กินดีอยู่ดี ครอบครัวอบอุ่น นั่นแหละค่ะ เขาคิดว่าเขาดูดีมีเสน่ห์ ดูแพงมีราคา แต่งตัวดีทำงานดี มีเงินมั่นคง มีกินดีอยู่ดี นั่นแหละค่ะ เขาเลยหลงตนเอง มีแต่คนอยากได้เขา เนี่ย ราชินีเหรียญคือด้านความรักเขาคิดว่า เขายังไงก็ได้นะคะ คุณก็ต้องวิ่งตามเขาอยู่ดีนะคะ แต่พอคุณนิ่งเหมือนกันต่างคนต่างนิ่งก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาถึงอยากทำอะไรสักอย่าง อยากมาง้อคุณ แล้วก็มาแบบกระทันหัน เขาจะชอบพลังงานของเขานะคะ จากที่เขาแบบว่า มั่นใจในตนเอง ยอมหักไม่ยอมงอ มีแต่คนเข้าหาเขาจนเขาเขาเขาเคยตัวนะคะ เขาเป็นคนดีนั่นแหละค่ะ แต่ความลึกๆของเขาแบบว่า คือ มีแต่คน แบบว่าให้เอาอกเอาใจเขาอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่แบบ อืม มั่นใจมากนะคะ พลังงานถ้าคุณดีลกับคนคนนี้นะคะ รักทางไกลก็ได้นะคะ หนึ่งไม้เท้า แล้วก็รอคอยวันที่จะได้เจอคุณอยู่นะคะ อยากจะใจเขามาถึงคุณแล้วนะคะ The Tower แล้วอยากจะไปเติมเต็มและบางพลังงานก็มีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ อืม แต่คุณก็มีหัว แต่คุณก็รอคอยเขาคนนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าสองถ้วยออกมาคุณกับเขารักกันมีใจให้กันอยู่ ถ้าคุณเปิดใจก็มีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะ เนี่ย เขารวยด้วยสองมือของเขานะคะ เขาทำงานหนักจนสร้างทางสร้าง ฐานะการเงินของเขามั่นคงแล้วนะคะ มีความมั่นคงในการเป็นคนเก่งฉลาดมีไหวพริบ เป็นคนที่แบบว่างานต่างประเทศเขาจะโดดเด่นนะเป็นเป็นงานที่แบบว่าเดินทาง นอกสถานที่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ชาริออตชอบเดินทาง ชอบเสี่ยงชอบบู๊ชอบแบบเอาความชนะ แล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานของเขานะคะนั่นค่ะ ความเขาร่ำรวยเงินทอง มั่นคง เพราะว่าเขามุ่งหน้ามุ่งมุ่งกว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้นะเป็นคิงถือดาบก็ ประสบการณ์ชีวิตสูงมากนะคะ นะคะเห็นไหมคะสี่ไม้เท้าความรักคือสัญญาณ ความรักของคุณไปทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าสถานะอะไรวันนี้นะคะสี่ไม้เท้าออกมาบ่งบอก อ่าสี่ไม้เท้าถ้าด้านความรักก็เหมือนตัวแทนอ่าสิบเหรียญสิบถ้วยเลยนะคะเนี่ยค่ะ โดดเด่นเป็นสัญญาณความรักที่ดีนะคะ วันนี้นะคะไพ่แต่งงานออกมาอีกแล้วสามใบติดกันนะคะ วันนี้นะคะ ความรู้สึกเขาเขาคิดอยากจะ เนี่ยเป็นรักทางไกลเขาเฝ้ารอคอยวันที่จะได้เจอคุณอยู่นะคะ เขาคิด ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ คนที่คุณคบคบนิ่งกันไปนะคะ ไม่ว่าสถานะอะไรสามพลังงานวันนี้นะคะ เขาคิดณตอนนี้นะเดี๋ยวนี้ วางแผนวางวางอนาคตไว้กับคุณว่าเขาอยากจะลงเอยกับคุณถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ อืม จนแบบว่ามีฐานะมั่นคงแบบว่าให้ให้ให้สถานะแบบอืมชัดเจน ให้สถานะแบบมั่นคง กับคุณนะคะเขาคิดมาเขาคิดลบทบทวนแล้วนะคะ มีคนเดินทางมาง้อขอคืนดี เพราะว่าเขารักคุณ คุณกับเขารักกันนะคะ เนี่ย จะมีคนแอบรักแอบชอบคุณเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะด้วยตัวตนของเขาเขาจะชอบพลังงาน เพราะคุณก็เหมือนกับบ้านเป็นพื้นที่ที่เย็นสบาย มีอยู่แล้วก็มีความสุขนะคะ เขาอยากจะเปิดเผยในสถานะระหว่างคุณกับเขานะคะ เขาคิดทบทวนที่ช่วงที่เขานิ่งไปนะคะ พลังงานนิ่ง หรือคุณก็ได้นะคะ คุณกับเขานิ่งกันแบบว่าอยู่แบบ ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปแต่มีกันอยู่ในหัวใจลึกๆอยู่นะคะ รอคอยแบบมีความหวัง เพราะคุณกับเขารักกันต่างคนต่างมีแบบว่าถือไพ่ว่าถือไพ่เหนือกว่ากันอย่างนี้ก็ได้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ใครจะง้อใครก่อน ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เอาที่แบบว่าสบายใจเรานะคะ ว่าถามหัวใจเราดูถามความรู้สึกของคุณดูว่าคุณต้องการอะไรไพ่ <coughs> บอกมาคุณก็รักเขาอยู่นะคะ คุณก็มีเขาอยู่ในหัวใจอยู่นะคะ ใจหนึ่งคุณก็อยากจะติดต่อสื่อสารไป ใจหนึ่งก็คุณก็รอคอยในพื้นที่ของตนเองแบบเงียบๆก็ได้นะคะ เนี่ยเขายังคนที่คุณถามถึงคิดถึงเขา เขาก็ยังไม่ยอมปล่อยคุณหรอกค่ะ เขาเงียบเขาอยากไปทบทวน เพราะคุณเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไม่ยอมเสียคุณไป เพราะว่าสี่เหรียญออกมา ยังยึดติดยังมั่นคงยังรอคอยวันที่จะได้เจอกับคุณ อืม คิดถึงคุณทีไรก็มีไฟมีแรงบันดาลใจ อืม สิบถ้วยขยายด้วยสองถ้วยก็ แล้วก็สี่ไม้เท้าอีก แล้วก็ The The Empress อีก พลังงานออกมาค่อนบ่งบอกตัวตนของเขา เขาขาดคุณไม่ได้ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ พลังงานที่คุณดิวดิวคบกันไปอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ มัน แต่เขาไม่ให้สถานะสักทีก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณถึงแบบว่าได้เดินหันหลังมาสักพักหนึ่งก็ได้นะคะ บางพลังงานเดินหันหลังมาอยู่ อยู่ด้วยตนเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คือ <coughs> เป็นปีก็ได้นะคะ หรือ ห้าหก เดือน หรืออยู่ตนเองด้วยตนเองมาหลายหลายเดือนก็ได้นะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของตนเองเหมือนราชินี แบบคุณก็มีดีนะคะ คุณคิดว่าคุณก็มีดี คุณไม่ต้องไปจำเป็นต้องไปแบบว่าใจลึกๆคุณก็รอคอยเขาอยู่นะคะ แต่เขานะคะโหยหาคุณมากนะคะ ยังเสียดายคุณ เพราะว่าคุณเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดเป็น The Empress ของเขา The Empress คือสุดยอดแล้วนะคะ เขาเขาเลือกคุณ ถ้าสมมติว่าเขาก็กล้ากลัวๆในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ถ้าคุณเป็น The Empress คุณมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย คุณจะเลือกเขาเหรอ ถ้าสมมติว่าคุณเขามีเพียบพร้อมทุกอย่างมีดีก็จริง แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณกับเขาอายุแตกต่างกัน คุณจะเด็กกว่าเขาหรือเขาจะเด็กกว่าคุณหรือเขาแก่กว่าคุณแล้วก็หน้าเด็กอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไม่มั่นใจ แล้วเขาก็แบบว่าไม่ค่อยจะมั่นใจ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่าง แล้วเขาก็กังวลแบบว่าคุณชอบเขาจริง คุณรักเขาจริงไหม เขาอืม แสดงว่าเขาได้ไปรับฟังข่าวแบบ อืม คนแนะนำแบบไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่ามีการขัดแย้งกันอยู่นะคะ ถึงยังไงเขาก็จะเอาชนะในความสัมพันธ์ เพราะว่า The Chariot เขาเป็นคนที่แบบชอบเอาชนะ ชอบลุย ชอบบู๊ ชัยชนะ ในความรักครั้งนี้นะคะ ถึงจะมีคู่แข่งหรืออาจจะมีคนแบบว่า เป็นตัวแปรเพื่อนของเขาหรือคนรอบข้างของเขา ถ้าสมมติว่าเขาก็รักคุณเหมือนกันเขาชอบคุณเหมือนกันเขาก็อยากได้ไม่อยากให้ใคร ไม่อยากให้เขาลงเอยกับคุณอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะจะมีมีตัวแปรอย่างนั้นแล้วเขาก็ไปฟัง ถ้าเขาฟังแบบผิดๆแต่เขาไปทบทวนถามหัวใจเขาแล้วนะคะว่าเขาขาดคุณไม่ได้ช่วงที่นิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ เพราะคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นเป้าสายตาของ หลายหลายคนที่อยากได้คุณนะคะเพราะว่ามีคุณมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดเพราะคุณเป็น The Empress ของอีกหลายๆคนแต่คุณมี ใครสักคนอยู่ในหัวใจคุณแล้วนะคะวันนี้พลังงานวันนี้นะคะ คุณอยู่เฉยๆก็มีแรงดึงดูดนะคะ ปัจจัยทางศาสนาจะเด่นนะคะไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติศาสนา ต่างวัฒนธรรม เชื้อชาติศาสนาอยู่ไกลกันนะคะคุณปัจจัยทางศาสนาคุณก็มีแรงบันดาลใจที่จะ จูนเข้าหากัน คุณ สองดวงจิตแต่เป็นหนึ่งเดียวนะคะคือมีแรงปรารถนา ถึงกันและกันนะคะ ไม่ว่าจะรักทางไกลไม่ว่าจะอยู่ใกล้กันไม่ว่าจะความสัมพันธ์นี้นะคะเขาโหยหาคุณนะเขายังไม่เขายังเสียดายคุณยังไม่ปล่อยวางนะคะเพราะว่าเขา มองมองดูอยู่ว่า เพราะมีคนอยากได้คุณเยอะแยะมากมายพลังงานคุณมีเสน่ห์ The Empress นะคะเป็นราชินีเหรียญอยู่แบบสวยๆหล่อๆมั่นคงมั่นใจในตัวเอง อืม ประเมินอยู่ และหลักช่วงที่เขาเงียบเนี่ยค่ะเขามีความเขาประเมินอยู่ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเหมาะสมกันไหมหรือถ้าสมมติว่าเขาคุณแตกต่างกัน ไม่ว่าปัจจัยทางศาสนาหรือไม่ว่าอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะพลังงานวันนี้คือเขาประเมินอยู่นะคะ ยังไงเขาก็ไม่ปล่อยคุณละค่ะถ้าเขาจะทำยังไงดีว่าจะให้เข้าถึงคุณเขาจะทำยังไงดีให้แบบว่า ให้คุณยอมรับเอากระเด็นกระดอนออกมาเลยเอาแต่งงานเอา ไพ่แต่งงานออกมาแล้วก็ มีคนมา การให้อภัยนะคะ และการเรียนรู้ อืมแต่งงานหน่อยเด่นไพ่พลังงานรุนแรงมากนะคะเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ แล้วคุณกับเขาก็จะให้อภัยกันถ้าเขากลับมาง้อขอคืนดีพลังงานวันนี้นะคะยังไงคุณก็จะให้อภัยกันถึงคุณจะแตกต่างเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมหรือแตกต่างกันทาง สังคมด้านด้านการเงินสถานะการงานการเงิน อืม สังคมเขาก็ประเมินอยู่ว่าจะทำยังไงให้แบบว่า แบบว่าให้เท่าเทียมกันให้ดูดีแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องแบบว่า ให้คนคอรหาได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ คิดถึงตอนนี้อยากให้แต่งงานออกมาหลายๆวันแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะนะคะ แล้วคุณกับเขาก็จะให้อภัย แล้วมีคนมาง้อขอคืน เห็นไหมคะ คุณก็แบบว่า บางพลังงานคุณก็อยู่ได้ด้วยตนเองแล้วนะคะ อยู่ด้วยได้ตนเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณไม่คาดหวังอะไร นั่นแหละค่ะ เขาจะกลับมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ อืม แล้วคุณก็นั่งแบบว่า คุณก็ลูบหัวเขาอยู่แต่หน้าคุณไม่หันไปมองเขานะคะ เพราะว่าคุณก็แบบให้อภัยแต่ แต่คุณก็ ให้อภัยแบบว่า อืม โอเค ยังไงก็ได้ เพราะว่าคุณ คุณให้อภัยแล้วก็ คุณไม่ได้ยึดติดอะไรนะคะ คุณเก่งแล้วนะคะ อ่า เขาจะใช้ความพยายามในรักครั้งนี้นะคะ เขาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ ใช้ความพยายามมาก แล้วคุณก็อยากจะให้เขาแบบว่า กลับมาครั้งนี้คุณก็อยากจะให้เขาใช้ความพยายามที่เขานิ่งเงียบไปนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ใช้ความพยายาม ให้เวลาคุณทบแทนที่ก็นั่นแหละค่ะ เขาคิดทบทวนแล้วนะคะว่าเขาอยากจะให้เวลากับคุณให้ อืม <coughs> ทดแทนความรู้สึกที่ทำร้ายคุณ เพราะว่าเขาราชาดาบคือไม่โรแมนติกแล้วก็ไม่พูดหวานไม่เป็นพูดแบบกระโชกเอ่อแบบพูดไม่เพราะนะคะ คุณรู้เองนะคะเนาะพลังงานของคุณคุณ ความสัมพันธ์ในอดีตนั่นแหละค่ะ คนที่แบบว่าคุณจบกันไปเลิกกันไป The Tower หรือนิ่งกันไปสักพักนั่นแหละค่ะ หรือคุณเคยอยู่กินด้วยกันแบบมีลูกด้วยกันนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเป็นคู่อดีตของคุณจะบางพลังงานเนี่ยค่ะ เคยอยู่กินด้วยกันแต่งงานก็มีเหตุต้องได้แยกจากกันในวันนี้คือคนที่นิ่งกันไปเงียบกันไปสักพักหนึ่งนั่นแหละค่ะ ไม่ว่ากี่เดือนนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาไปทบทวนอยู่แล้วนะคะ ไปทดลองแบบว่าอยู่อยู่แบบ